นิ้งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ นิ้งเกิดและก็เติบโตมากับค่านิยมอันดีที่ว่าความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี นิ้งถูกปลูกฝังเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่นิ้งจำความได้จากจุดที่เล็กที่สุดในสังคมก็คือครอบครัว ให้นิ้งเป็นเด็กที่ดี เชื่อฟังพ่อแม่ เมื่อเริ่มโตขึ้นค่ะ เข้ารั้วโรงเรียน นิ้งก็ถูกสอนแบบเดียวกัน ให้เชื่อฟังคุณครู แนวคิดอะไรแบบนี้ค่ะอยู่กับนิ้งมาตั้งแต่ตอนที่นิ้งเกิด แต่นิ้งไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย เพื่อทำให้ทอล์กวันนี้มีความสมบูรณ์มากขึ้นและทำให้ทุกคนเข้าใจนิ้งมากขึ้นนะคะ นิ้งต้องขออนุญาตแชร์เรื่องราวส่วนตัวค่ะว่านิ้งโตมายังไง นิ้งเกิดมาในบ้านที่ก็เหมือนกับบ้านทั่วๆไปเลยค่ะ พวกเรารักกัน พวกเราใส่ใจกันและกัน ในหลายๆครั้ง พวกเราก็ไม่เข้าใจกันค่ะ นิ้งเกิดมากับพ่อแม่ที่ไม่ได้พร้อมที่จะมีนิ้ง ก็คือพวกท่านเนี่ยมีนิ้งในวัยเรียน แล้วก็จบชีวิตคู่ลงที่การเลิกรา โดยตลอดชีวิตค่ะ นิ้งก็ยังได้รับการส่งเสียเลี้ยงดูมาจากคุณพ่อ และคุณแม่ของนิ้งค่ะ ก็ตัดสินใจไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง แล้วก็ขาดการติดต่อจากนิ้งไปตั้งแต่ตอนที่นิ้งอายุยังน้อยมากๆ ก่อนที่นิ้งจะสามารถทำธุรกิจพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ นิ้งโตมาในบ้านของอากงอาม่า ที่เปรียบเสมือนพ่อแม่คนหนึ่งของนิ้ง ตรงนี้ค่ะ ทำให้เราเปรียบเสมือนลูกสาวคนเล็กในบ้านคนจีน ตอนเด็กๆค่ะนิ้งสนิทกับผู้หญิงที่ชื่อว่าอาม่ามากๆ และนิ้งก็จำได้เลยค่ะว่านิ้งจะชอบปั่นจักรยานตามอาม่าไปตลาดเพื่อซื้อกับข้าวเข้าบ้าน อาม่านิ้งสอนนิ้งเสมอค่ะว่าการเป็นลูกสาวที่ดี คือการทำงานบ้านให้สะอาด การทำอาหารให้เป็น ตอนเด็กๆค่ะนิ้งจำได้เลยว่านิ้งได้เรียนรู้ที่จะทำงานบ้านไปพร้อมๆกับการเรียนหนังสือเลย ในขณะเดียวกันค่ะสมาชิกชายภายในบ้านก็จะมีหน้าที่และก็ความคาดหวังอีกแบบ คือการเรียนหนังสือให้ได้ทำงานให้เก่งและเติบโตเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี เมื่อโตขึ้นค่ะนิ้งสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองออกมาจากบ้านหลังนั้นได้ แล้วก็ก้าวไปสู่สถานที่ที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยค่ะ สถานที่นี้เนี่ยสอนอะไรนิ้งหลายๆอย่าง และทำให้นิ้งเจอคนที่แตกต่างหลากหลายกันมากๆ วันแรกเข้าไปค่ะ เราเจอกับเพื่อนคนนึงค่ะ เราเปิดประโยคกันด้วยคำว่า ฉันเป็นลูกสาวบ้านคนจีน ในเวลาไม่ถึง1เดือนที่เรารู้จักกันค่ะนิ้งรู้สึกว่าเราสนิทกันไวมาก เราพูดภาษาคล้ายๆกัน เราเข้าใจชีวิตที่ผ่านมาของกันและกัน ประหนึ่งว่าเราโตมาด้วยกันเลยค่ะ นอกเหนือไปจากลูกสาวบ้านคนจีนค่ะ มหาวิทยาลัยก็ทำให้นิ้งได้เจอเพื่อนที่แตกต่างหลากหลายกันมากๆ และทำให้นิ้งเริ่มเข้าใจค่ะว่า ความกตัญญูของแต่ละบ้านมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกันเลย กับบางบ้านค่ะ ความกตัญญูคือความรัก ความรักที่พ่อแม่มีให้ลูก ความรักที่ลูกมีให้พ่อแม่ แต่กับบางบ้านค่ะ ความกตัญญูคือหน้าที่ หน้าที่ที่หลายๆคนในตอนเด็กอาจจะต้องเรียนหนังสือให้เก่งเรียนหนังสือให้ดีเรียนในสิ่งที่พ่อแม่อยากให้เรียนหรือเรียนคณะที่พ่อแม่อยากให้เรียน กับบางบ้านค่ะเขามีหน้าที่ที่จะต้องเรียนหนังสือไปด้วยทำงานหาเงินหรืออาจจะเลี้ยงพ่อแม่ไปด้วย สังคมก็จะชื่นชมเขาว่าเป็นลูกที่ดี เมื่อพวกเราเริ่มโตขึ้นค่ะ หน้าที่ต่อความกตัญญูเนี่ยมันมีน้ำหนักที่มากขึ้น บางคนค่ะจะต้องหาเงินหางานที่มีความมั่นคงทางการเงินมากพอเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองและเลี้ยงดูคนในบ้าน บางคนค่ะอาจจะมีหน้าที่จะต้องกลับไปดูแลพ่อแม่ที่บ้าน บางคนค่ะอาจจะมีหน้าที่จะต้องแต่งงานกับคนที่พ่อแม่อยากให้แต่ง หรือบางคนค่ะอาจจะต้องเลือกใช้ชีวิตแบบที่ที่บ้านคาดหวังจะให้ใช้ โอเคค่ะ เหล่านี้อาจจะเป็นหน้าตาความกตัญญูที่หลายๆคนเลือกเชื่อหรือนิ้งเลือกเชื่อ แต่คำถามของนิ้งค่ะ คนที่ไม่ได้ปฏิบัติตามกรอบที่สังคมบอกเอาไว้ ไม่ได้คิดไม่ได้ทำและไม่ได้เชื่อ เขาคือคนเลว ลูกที่เลว หรือคนไม่กตัญญูหรือไม่ นิ้งต้องขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องคุณแม่ที่ขาดการติดต่อกับนิ้งไปค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนิ้งก็ยังได้ติดต่อกับเขานะคะ ทุกๆ 29 ธันวาคมค่ะ นิ้งจะได้เค้ก นิ้งจะได้ของขวัญ และนิ้งจะได้เจอแม่ปีละครั้งค่ะ เป็นอย่างนี้มาทุกปีค่ะทำให้วันเกิดของนิ้งเนี่ยพิเศษมากๆ จนถึงวันเกิดอายุ 7 ขวบค่ะ นิ้งไม่ได้รับเค้กวันเกิด นิ้งไม่ได้ของขวัญค่ะ และนิ้งก็ไม่ได้เจอแม่ ตรงนี้ค่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่า turning point ของนิ้งเลยที่ทำให้นิ้งเริ่มตั้งคำถามเขาว่า เรายังมีแม่อยู่หรือเปล่า เรายังเป็นลูกอยู่หรือเปล่า เรายังมีหน้าที่ที่จะต้องกตัญญูอยู่หรือเปล่า และจุดนี้ค่ะทำให้นิ้งถามลึกลงไปอีกค่ะว่ากับคนที่เจอสถานการณ์ที่ไม่ดีมาเลยในครอบครัว โดนครอบครัวทำร้ายร่างกาย ไม่ได้โดนเลี้ยงดูมาให้สามารถเติบโตมาทั้งกายและใจได้อย่างสมบูรณ์ เขายังมีหน้าที่จะต้องกตัญญูหรือไม่ พูดมาตรงนี้ค่ะหลายคนอาจจะกำลังเข้าใจว่านิ้งอาจจะหักล้างค่านิยมความกตัญญูอยู่หรือเปล่า นิ้งไม่เชื่อในความกตัญญูหรือเปล่า ไม่ใช่เลยค่ะ นิ้งเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เชื่อในความกตัญญูและนิ้งก็เข้าใจมันมากๆว่าทำไมความกตัญญูถึงสำคัญ สังคมเราค่ะไม่ได้มีสิ่งที่เรียกว่าสวัสดิการที่ดีมากพอที่จะเลี้ยงผู้สูงอายุที่ไม่มีเงินติดตัวให้เขามีชีวิตที่ดีในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง นิ้งเองค่ะเคยได้เห็นและได้สัมผัสกับผู้ป่วยสูงอายุที่ไร้การติดต่อจากญาติๆทำให้เขาต้องใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ในห้องเช่าราคาหลักร้อยที่ไม่มีแม้กระทั่งเตียงนอน ไม่มีแม้กระทั่งห้องน้ำที่ดีและไม่มีคนดูแล ในทางกลับกันค่ะ พวกเราลูกๆรู้สึกว่าเราเคารพเทิดทูนพ่อแม่มากๆ ส่วนหนึ่งค่ะมันเป็นเพราะว่าตอนที่เรายังเด็กสังคมเราก็ไม่ได้เลี้ยงเด็ก ให้สามารถเติบโตมาอย่างดีมากพอ ถ้าไม่ได้รับการดูแลจากพ่อแม่ ไม่ต้องยกตัวอย่างที่ไหนไกลค่ะ คุณพ่อของนิ้งเอง วันนี้เขามาด้วยนะคะ คุณพ่อของนิ้งค่ะ ต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่างในชีวิต เพื่อที่จะส่งเสียให้นิ้งได้เรียนหนังสือที่ดี อากงอาม่านิ้งก็เหมือนกันค่ะ ต้องสละแรงกายแรงใจเพื่อจะเลี้ยงนิ้งขึ้นมา ตรงนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งค่ะเหตุที่ทำไมความกตัญญูมันถึงผูกโยงกับสังคมของเรามาตั้งแต่ก้าวแรก แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ต้องยอมรับค่ะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีปัญหาและสร้างแรงกดดันให้กับลูกและพ่อแม่ในเวลาเดียวกัน นิ้งเองไม่เคยเข้าใจเลยค่ะว่ามันคืออะไร จนวันหนึ่งค่ะ นิ้งได้เข้าไปเรียนรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ สาขานี้ค่ะ สอนให้นิ้งได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ที่มาที่ไปของอะไรหลายๆอย่าง รวมถึงสิ่งที่เรียกว่าความกตัญญูด้วย นิ้งได้เรียนค่ะ สิ่งที่เรียกว่าค่านิยมความกตัญญูแบบเอเชีย หรือ Filial Piety Filial Piety ค่ะ คือค่านิยมที่เป็นความกตัญญูแบบเอเชียที่ใช้ในการสร้างชาติของหลายๆประเทศ ยกตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น มันคือค่านิยมที่มีแนวคิดที่ว่าคนเป็นผู้น้อยมีหน้าที่ที่จะต้องเคารพและเชื่อฟังผู้ใหญ่ ตั้งใจฟัง keyword นี้ดีๆค่ะคำว่าเคารพเชื่อฟังคำว่าเคารพเชื่อฟังเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะฟังดูคล้ายกับคำว่ารู้คุณแต่จริงๆแล้วมันแตกต่างกันมากๆค่ะคำว่าเคารพเชื่อฟังเราไม่สามารถเลือกได้ คนเป็นลูกไม่สามารถเลือกได้ เราทุกคนค่ะมีหน้าที่ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ก็คือหน้าที่ลูกในทางตรงกันข้ามค่ะนิ้งก็มองว่าหลักความเคารพเชื่อฟังหลักความกตัญญูแบบนี้มันก็กดดันคนเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนกัน สังคมไทยเราค่ะมองว่าพ่อแม่คือพระในบ้าน วันนี้ค่ะนิ้งเริ่มมีวุฒิภาวะมากขึ้น นิ้งเริ่มกลับไปทำความเข้าใจคนในบ้านและคุยกับคนในบ้านมากขึ้น มันทำให้นิ้งเข้าใจค่ะว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ไม่ใช่พระในบ้านพ่อแม่ไม่ใช่เทวดาพ่อแม่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่พ่อแม่คือมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ที่สามารถทำพลาดได้เหมือนกับพวกเราทุกคน พอนิ้งเข้าใจแบบนี้ค่ะ ความคาดหวังของนิ้งต่อตัวพ่อแม่นิ้งน้อยลง ความคาดหวังของนิ้งต่อตัวนิ้งเองก็น้อยลงทำให้นิ้งสามารถปฏิบัติต่อพวกท่านในฐานะมนุษย์คนหนึ่งมากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นิ้งไม่สามารถตั้งคำถามได้ และพอนิ้งเข้าใจแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้มุมมองต่อความกตัญญูของนิ้งเปลี่ยนไปจากหน้าที่ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไปสู่ความเต็มใจที่จะทำในอีกมิติหนึ่งค่ะนิ้งมองว่าความกตัญญูเนี่ยมันเหมือนกับหลักความศรัทธา ที่พวกเราต้องใช้ใจในการเชื่อ แต่แน่นอนค่ะว่ามนุษย์เราจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเราหลีกหนีไม่ได้เลยที่จะใช้สิ่งที่เรียกว่าหลักเหตุผลประกอบเข้ากับมันเพื่อทำให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้น และเมื่อนำสิ่งที่เรียกว่าหลักเหตุผลมาประกอบเข้ากับหลักความกตัญญูค่ะ เราพูดกันทุกวันเราสอนกันตั้งแต่เด็กจนโต แต่เราหาคำนิยามของมันได้อย่างเลือนลาง นิ้งคิดว่า วันนี้ค่ะมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ เราในฐานะลูกของใครสักคนหนึ่ง พ่อแม่ของใครสักคนหนึ่ง หรืออาจจะกำลังเติบโตไปเป็นพ่อแม่ของใครสักคนหนึ่ง จะต้องถอยมาสักก้าวหนึ่งค่ะแล้วก็มานั่งตั้งคำถามใหม่ว่า อะไร คือความกตัญญูที่แท้จริงมันอาจจะเป็นความรักมันอาจจะเป็นหน้าที่ นิ้งไม่สามารถนิยามแทนพวกคุณได้ค่ะเพราะนิ้งรู้ดีว่าแต่ละคนมีเรื่องราวชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลย แต่นิ้งก็เข้าใจดีมากๆค่ะว่าการตั้งคำถามต่อมันอาจจะไปกระทบต่อใจใครหลายๆคนเพราะสิ่งนี้อยู่กับสังคมเรามาตั้งแต่ day one แต่นิ้งเชื่อมากๆค่ะว่าการตั้งคำถามต่อมันจะนำไปสู่สังคมที่สามารถโอบกอดคนในทุกช่วงวัยได้มากขึ้น และสุดท้ายค่ะ ความกตัญญูในแบบของนิ้ง วันนี้นิ้งเข้าใจแล้วค่ะว่าการเป็นลูกสาวที่ดีไม่ใช่การทำงานบ้านให้สะอาดที่สุดเพราะนิ้งก็ห่วยในการทำงานบ้านเหลือเกิน ไม่ใช่การทำอาหารให้อร่อยที่สุดเพราะนิ้งก็ทำอาหารได้แย่เหลือเกิน ไม่ใช่การเรียนให้เก่งที่สุดไม่ใช่การหาเงินให้ได้มากที่สุดแต่คือการพยายามทำความเข้าใจตัวเอง และพยายามทำความเข้าใจคนในบ้านให้พวกเราสามารถอยู่ด้วยกันและก็รักกันได้มากขึ้นก็เท่านั้นเองค่ะ